มันเร็วใช่ไหม
อ้าว
ไอความรู้สึกตรงเนี้ย
ใช่ความรู้สึกมันเร็ว
เพราะว่ามันดูดเร็วด้วย
มันวิ่งเข้า จมูก จมูกก่อน เห็นแล้วก็วิ่งเข้าจมูกแล้ว ถ้าเขาบ่เห็นมันสิดูดเข้าไปข้างใน
ใช่ใช่ดูดเข้าไปในความรู้สึกเร็วมาก
Yeah.
ตรงนี้ที่พุทธเจ้าท่านบอกว่าอย่าประมาทที่อาจารย์วิบอกว่าเรามีผัสสะกระทบตลอด
อืม ใช่
ถ้าเธอยังไม่ขาดจากจุดนั้นเน่ะเธออย่าคิดว่าโอ๊ยไปหลงความรู้ตัวเองคิดว่าตัวเองบรรลุธรรมนู่นนี่นั่น
แม่นจ้ะ ไหนไม่ใช่
อยากไปหยอกสอนบอกสอนเขาอาจารย์ทำไม่ดีแล้ว
อืม เออ
ซึ่งอาจารย์ผมก็อธิบายชี้เห็นอยู่ตลอดใช่ไหมเราว่าตัวนี้มันเร็วนะ
จ้ะ
แล้วมันดูดเร็วด้วย
ว้าย
ผัสสะกระทบทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจถ้าเธอเห็นแจ้งกับมันที่พระเจ้าท่านบอกกูไม่หลงเลยนายช่าง
เนี่ย
แม่งหลอกสารพัด
แม่นแม่น
มันหลอกว่าพระเจ้านี่โอ้ยบรรลุธรรมอยากจะสอนคนนั้นคนนี้
เออ เยอะ
ตอนแรกอะที่พระองค์บรรลุใหม่ๆอะไปบอกเขาเอ้ยนี่มันเป็นความคิดนู่นนี่นั่นยังไม่ไปบอกเขาเขาก็ไม่สนใจหรอก
แม่น
ถ้าเขาสนใจก็หลงไปนั่นน่ะ
ใจหลงแน่เนาะ
พระองค์มาตรัสรู้เอ้านี่มันเป็นมายาหมดเลยนี่หว่า
โอ้มายา
มันเร็วไงมันดูดเร็วไงแล้วมันหอมหวานด้วยพวกนี้พอมันได้รู้เนี่ยโอ้โหตัวมโนเนี่ย มันฟู
แม่น
มันดีใจมันคิดว่ามันมารู้ธรรมจริงๆ
เยอะเยอะ
ที่ไหนได้มันหลงเข้าไปในกระบวนการ
ใช่
จำคิดวิเคราะห์รู้ได้เวทนามารู้สึก ดีใจผมถึงบอกว่า โธ่อย่าอยากไปบอกพวกนี้มันต้องศึกษาที่ตัวเองมันต้องเห็น
ว้ายซ้ำหนึ่งบ่ ข้างนอกข้างใน ตัว
นั่นนะ
อื้อหือบ่อยากจะพูดเลยอ่ะ
ผมนึกบอกว่าเนี่ยที่พุทธเจ้าบอกว่าโอ้โหมันเป็นมายาหมดเลยมันหลอกสารพัดไอ้นายช่างตรงนี้มันเร็วมากเลย
เนี่ย เยอะ
มันถ้าเราไม่เห็นมันแจ่มแจ้งไม่พ้นจากตรงนี้นะที่จริงพุทธเจ้าพ้นออกมาแล้วนะแต่ว่ามันสร้างมายาหลอกพระองค์ว่าเอ้ย
เยอะ แม่น เนี่ย
เนี่ย มัน หลุดพ้นจบกิจเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหม
อืม
มันมโนไปเองอ่ะตัวเนี้ยเราไม่ขาดจากมันมันดูดเข้าไปอีกอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันเร็วต่อผัสสะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนาะแล้วบางยิ่งไปสอนธรรมะ
ใช่ใช่ อืม
ยิ่งไอ้คนมาชื่นมาชมเนี่ย
อืมอืมอืม
มายกยอบอปั้นเนี่ยมันไปเลยนะ
ไปเร็วคืออย่างอันเนี้ย
มันมโนไปเองปุ๊บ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 กระโดดไปเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ เออเออเออ
คิดว่าตัวเองอะรู้จริงๆ
โอ้ ใช่ใช่
โอ้ยเข้าใจจริงๆเขาโอ้ยมาไหว้มาให้ยกยอสรรเสริญเนี่ย
ดีใจอะไร
ลูกศิษย์ผมมันถึงตายกันไง
เออจิกกะดีจิกอยู่หั่น
โอ้ยไปไปมามารับขึ้นพลังงานพลังเงินตรงนู้นตรงนี้อีก
<laughs> บอกมันไม่แม่น
มโนไปเรื่อยอ่ะตัวเนี้ยมันตอแหลเก่งจะตาย
เออ จ้ะ เออเออแม่น
ตัวตนของเราเรายังทำลายตรงนี้ไม่ได้ผมนึกว่าโอ้โถพวกคุณยังไม่อิสระจากตรงนี้หรอกพวกคุณยังมีธรรมะเยอะ
ยะ อืม
มีพระพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ครูบาอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้มโนทั้งนั้นแหละ
แม่นแม่น
มันไม่มีอะไรหรอกมึงหลงกัน
ยะยะ
ต้องเดินตามเส้นทางออิสระเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
ถ้าไม่เห็นขาตัวเนี้ย ไม่ฟังผมจนแทรกซึมเข้าไปจนมันได้ปัญญาได้ความสว่างเนี่ยทำลายตัวนี้ไม่ได้
อืม แม่นจ้ะ
เพราะ ผมเนี่ยมาทำลายตัวนี้อย่างเดียวมาพูดเรื่องพฤติกรรมของจิตวิญญาณอย่างเดียวมันหลอกคุณมาทั้งชีวิตแล้ว
ใช่ แม่น
คุณจะต้องสว่างกับมัน เห็นที่ผมบอกว่าอย่าประมาทในธรรมพึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมที่พระเจ้าท่านตรัสไว้ใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ตรงนี้ต่างหากที่ว่ามันเร็วอ่ะ
ว้าย
เพราะว่าบางทีเราไปนี่กระทบทางหูทางตา เป็นสับปะรดเนาะการเกิดของมันเร็วไงเกิดดับเร็วอ่ะแล้วพวกคุณถ้าไม่สว่างตรงนั้นน่ะไม่หลุดออกจากวงจรของมันน่ะ
แม่นแม่น ใช่
มันไม่มีทางหลุดออกมาแล้วก็ต้องเดินต่อไป
แม่น
ไม่ใช่ว่า พอไปเห็นความไม่มีแล้วหลงกัน
ว้าย
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแหละ
บ่ได้แม่นแม่น
เวลามันมีตาหูตามึงกระทบอยู่มันมีอยู่อ่ะ
ใช่
หูมึงได้ยินอยู่มันมีอยู่อ่ะจมูกได้กลิ่นมันมีอยู่อ่ะกายสัมผัสมันมีอยู่ใช่ไหมลิ้นลิ้มรสมันมีอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อารมณ์มันมีอยู่ความรู้สึกนึกคิดกระแทกกับจิตอ่ะใจอ่ะมันมีอยู่ตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะมันมีอยู่
ใช่ใช่ แม่น อือฮึ
ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรพวกนี้มันทำงานอยู่ตลอด
ใช่
พวกเธอยังไม่สว่างตรงเนี้ยยังไงก็หลงเข้าไปในมิติ
เยอะ
พวกนั้นแล้วทีนี้มันก็ป้อนความรู้มาเรื่อยใช่ไหม
เยอะ
ป้อนมาจากไหนก็ไปฟังมาไง
อือฮึ
ฟังคำพูดของผมบ้างมาศึกษากับผมก็จำมาไปหมด
แม่น อือฮึ
ไปศึกษาจากไปฟังครูบาอาจารย์มันจำมันรันไว้หมดเลยไอ้ตัวมโนตัวเนี้ย
อือฮึ เยอะแม่น
ตัวตนของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามานะทิฏฐิอัตตาตัวตน
อืม
ทีนี้พอรู้เยอะๆก็มีตัวตนเยอะแหละ
Yes yeah
เก่งกว่าเขารู้ดีไปหมด
แม่นจ้ะ
พออาจารย์เตือนมันก็ไม่ฟัง ผมนึงบอกไงเนี่ย
อืมอืมอืม
นี่ไงเตือนยังไม่ฟังเถียง
เยอะ
มันถือดีไง
อืม
เตือนอะไรมันก็ไม่ฟังมันก็เห็นมันก็เชื่อในตัวเองอ่ะ
แม่น เยอะ
ปะโธ
ยังเยอะเลยนะยังหนาเลยล่ะ
นั่นแหละ
อืม
มันล้างไม่ออกไงทิฏฐิมานะน่ะ ผมนึงบอกว่าผมมาเกิดมาเพื่อกำจัดสิ่งเนี้ย
เยอะ
ผมไม่ได้สอนเรื่องอะไร ผมชี้ให้คนทั้งหลายเนี่ยให้เห็นการทำงานตรงนี้แล้วให้หลุดออกมาจากวงพลิกออกมาก่อน
ใช่
เพราะว่าถึงพลิกออกมาแรงดึงดูดมันก็มหาศาลใช่ไหม
ว้ายยัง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 
มันหลงเข้าไปได้ตลอด
แม่นจ้ะ
เพราะว่าพลิกออกมาแล้วเธอต้องดูตัวเองต้องขัดเกลาตัวเอง
ยะ ยะ
โลภความโลภความโกรธความหลงใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ก็คือโลภะโทสะโมหะความโลภมันมีทั้งตัณหาทั้ง
เยอะ
ความพอใจใหม่พอใจสารพัดดันขึ้นมาหาความโทสะใช่ไหม
เยอะเขาต้องเพิ่มตรงนั้นด้วย
ต้อง ถ้าคุณไม่ขาดตัวนั้นโมหะมันก็บังคุณหมดแหละคุณก็หลงอยู่นั่นแหละหลงรู้หลงคิดหลงจำอ่ะ จริงๆคำว่าไม่มีอะไรมันมีหมดนะเว้ย
เยอะเพราะว่า
แต่มึงจะอิสระจากส่วนนั้นไหมมึงขาดจากมันไหม อย่างอ้อยอิสระนี่ขาดตั้งแต่วันแรกแล้วก็มา ตรัสรู้ธรรมตรงนี้จนเห็นวงจรปิดประตู
ใช่ แม่นจ้ะ
ไอ้ตรงเนี้ย
อืม
แล้วรู้พฤติกรรมมันทั้งหมดเห็นแจ้งทั้งหมดว่ามันเป็นมายาขนาดไหนไอ้พวกที่เห่าหอนสอนกันอยู่นั่นน่ะหลงหมดแหละ
ลงใช่ใช่
หลงมันหมดแหละหลงมโนหมดแหละ
อืม
แล้วก็ยิ่งเอาตัวตนไปทำยิ่งหลงหนักเข้าไปสองเด้งอีก ไอ้พวกที่ไปนั่งสอนเขามันไปอธิบายชอดนั่นน่ะ
อืม
อย่างมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยหลงความรู้ตัวเองคุณเพน
เยอะ เยอะเยอะ
คิดว่าตัวเองอ่ะรู้จริงๆ ไอ้คนนั้นไปฟังก็เข้าใจก็คิดเอากันน่ะไอ้นี่ก็ปรุงแต่งสอนไอ้นั่นก็ปรุงแต่งเข้าใจ
ไม่ไง แม่น อืม
คือหลงต่อหลงอ่ะแล้วก็เชื่อเป็นตูเป็นตาโอ้ยเนี่ย
อืม
มีธรรมะโอ้ยสว่างไสวโอ้โถเอ้ย
บ่แม่น
เลยคิด หลงเข้าไปคิดว่ามันเป็นคุณวิเศษดีเลิศประเสริฐศรี หลงนั่งสอนกันจำคำพูดผมไม่สอน ถึงขนาดลงทุนโกนหัวบวชพระบางคนน่ะ
อืม
เพื่ออยากจะสอนเขาเป็นฆราวาสก็อยู่ไม่ได้ มันไม่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
มันไม่ขลังเพราะอยากได้คำชมเชยคำสรรเสริญแต่ปากพูดเนี่ยเรามาช่วยพุทธศาสนาอ้างนะเราจะบวชตลอดชีวิตเพื่อช่วยพุทธศาสนาหนึ่งไอ้จิตว่างอ่ะ ไอ้บ้านจิตว่างอ่ะ
ไอ้ยาใช่มันฟุ้งซ่าน
เอามันมโนไปเรื่อยมันฟุ้งซ่านดิมันมีความรู้เยอะมันอยากสอนเขาอ่ะ
เออ Yes.
สัญญามันเยอะความจำมันเยอะพอมันอยากสอนเขามันก็ต้องออกบวชหรือต้องไปพูดตรงนู้นตรงนี้ให้เขามานั่งฟังธรรมะไงผมไม่บอกไอ้เหี้ยเอ้ยมึงนั่งฟังเหี้ยอะไรกูด่าคนทุกวัน เนี่ยเห็นไหมจิตใจมึงเป็นยังไง เนี่ยเข้าถึงอารมณ์เลยเข้าถึงจิตวิญญาณเลยกระแทกเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ได้สติกันอีกเหรอท่าน อาจารย์ใหญ่ทั้งหลาย
อืม
นั่งสอนเขาเป็นตู่กันตาลงทุนบวชฟุ้งซ่านไงเขาเรียกว่าอุทธัจจะ
Yeah. อืม
อยากจะสอนเขา
Yeah.
เขามาเอ้ย พูดจาดีเพราะนี่จิตอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
ผมบอกมันไม่มี
Yeah.
พวกเธอน่ะหลงสัญญาอยู่
Yeah.
หลงความรู้ความจำพวกเธอไม่หมดตัวตนง่ายๆหรอก มันค้ำคอเพราะเธอรู้เยอะไง
ใช่
มานะไง
แม่น
รู้เยอะก็ฟุ้งซ่านอุทธัจจะ
อืม
เพราะอยู่ใต้อวิชชาใช่ไหม
Yeah.
เลยไม่รู้ว่าตัวเองหลงไอ้ที่เป็นพูดแฉะแฉะแฉะนั่น หลงหมดเลย
ใช่ใช่
พยายามที่จะพูดให้ดีเอ้ยอธิบายอย่างนั้นอย่างนี้ผมบอกว่า มึงจะไปอธิบายทำไมมึงไม่อธิบายกอไก่สระอ่านว่าอะไรวะ กาสระอากอไก่ล่ะอ่านไม่ได้นี่แค่เนี้ยจบแล้วเนี่ย <laughs> มึงอย่าไปหลงปรุงมันมาก
นี่อาจารย์ตรงนี้ ตรงนี้
<laughs> นิพพานอย่างเงี้ยโอ้โหมันอธิบายกันยาวเลย
เออ
ผมบอกว่าเอาพานนี่นี่มึงแปลว่าอะไรวะพานนี้มึงแปลไม่ได้แต่สลับตำแหน่งนิพพานแค่นั้นมึงหลงกันชิบหายเลยถูกไหม
เออ เออแม่นจ้ะ
บรรลุอย่างเงี้ยชอบอยากได้
แม่น
ถ้ารูปบันเนี่ย
Yeah.
ไม่มีความหมาย
แม่นแม่น
ไม่อยากได้กันละอยากได้แต่บรรลุแต่รูปบันไม่อยากได้ไม่คือรู้คือว่าคืออะไร เนี่ยหลงความคิดความจำ
ใช่
ยิ่งสะสมความรู้ยิ่งฟุ้งซ่าน
เอาก็แน่นอนก็อยากบอกเขาไงยิ่งไปฟังยิ่งคิดว่าตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจน่ะยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งอยากสอนก็อยากตั้งตนสอน
ใช่
อยากไปพูดตรงนู้นตรงนี้ มันไปสอนแม้กระทั่งมดกับจิ้งหรีดอ่ะ
อืม
มันไม่มีคนฟังมันบางทีอ่ะ
อืม
เอามันรู้เยอะไงบางทีไปนั่งสอนตัวเองไปนั่งคิดอ่ะ
อืม
มันไม่รู้ว่ามันหลงนั่นน่ะ บางทีมันไม่มีใครอยากฟังมันคางคกกระโดดมามันก็สอนคางคก
Yeah. ได้การเลยอาจารย์ค่ะ
โอ้
จับมาต้มบ่
มันฟุ้งซ่าน
จับมันมาต้มไปในจ้ะ
ผมนึกว่าคนพวกนี้พอมันรู้เยอะๆมันฟุ้งซ่านมันมีตัณหามันอยากจะบอกอยากจะสอนเขา
Yeah.
ไม่เห็นผมนะผมมีแต่ด่าอย่างเดียว ในคลิป ผมพูดมาหมดแล้วอะตอนนั้นอะ
Yeah.
ผมพูดเรื่องพวกนี้มาหมดแล้วเพื่อผมจะ ดึงคนออกมาให้เห็นว่าเฮ้ยไอ้ที่อาจารย์พูดไปทั้งหมดแม่งเป็นเรื่องปรุงแต่งหมดเลยนะเว้ยมึงอย่าไปยึดเอาไปความรู้นะเว้ย
ใช่
นี่ไงผมต้องบอกว่าโอ้ยแม่งคนเนี่ยมันหลง มึงไม่ได้เป็นอะไรหรอกแค่มึงหลงว่ามึงอะ
Yeah.
แค่มึงหลงว่ามึงเป็นคนดีเป็นคนถือศีลกินเจเป็นนักปฏิบัติธรรม มึงจะไปเกิดมึงแค่มึงหลงแค่นั้นแหละ เนี่ยฮะตอนแรกมึงหลงทางโลกใช่ไหมพอมึงศึกษาทางธรรมมึงก็มาหลงทางธรรมใช่ไหมมึงก็เลยคิดว่ามึงเป็นคนดีวิเศษกว่าเขามึงได้ถือศีลห้าเนี่ยมึงก็ฟูแล้ว
Yeah. Yeah.
มึงก็คิดว่ามึงอ่ะสร้างบารมีแล้ว มึงได้ไปสร้างไอ้กฐินผ้าป่า สร้างขยะโลกมึงก็คิดว่าโอ้ยได้ทำกุศลเยอะแยะ แต่หมาขี้เลื้อนคนในบ้านมึงยังยากจนยังลำบากอยู่
อือฮึ
มึงเคยเห็นไหมมึงนี่แห่ไปเนี่ยไปทำข้าวทำจัดข้าวของกินดีๆไปถวาย ไปให้เขากิน
Yeah.
แต่ว่าตัวเองอ่ะ กลับกินอดๆอยากๆลูกเต้าก็ไม่ได้ดูแลลูกผัวหรือเมียหรืออะไร
อือฮึ ใช่ แม่นแม่นจ้ะ
อุทิศตนออกบวชทิ้งครอบครัวไว้ทิ้งพ่อแม่บวชเพื่อหาสัจธรรมพวกมึงอะหลงทั้งนั้น หลงมโนไป
ใช่
มโนมันพาไป
แม่น
มันคิดว่าทำอย่างนั้นแล้วจะได้อย่างนั้นมันรู้ไปเรื่อย
อือฮึ
พอไปนั่งสมาธิสงบหน่อยก็มโนข้างในทีเนี้ย โอ้ไปเห็นนู่นเห็นนี่เห็นแสงเห็นสีเห็นพระพุทธเจ้ามาสอนก็คิดว่าโอ้ยเนี่ยการสร้างบารมีโอ้ยนี่เราออกมาได้เห็นพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมโนไปเรื่อย
Yeah.
คุณเพนกูบอกมึงไปทำกับข้าวให้มึงไปถางป่าไป
อืมแม่นจ้ะ
มึงไปถางป่ามึงหรือมึงไปทำประโยชน์ให้กับ
ทำสวน
ทำสวนทำอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วก็เห็นตัวเองอยู่แล้ว
Yeah ทำงาน เฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัว
เนี่ย ใช่สติปัฏฐานสี่มีอยู่แล้ว
Yeah แม่นจ้ะ
ไปนั่งดูลมหายใจอยู่วัดเอ้ยซื้อไปนั่งเป็นกองทัพ
บ่ได้ไป
ไปนั่งเคลื่อนไหวกายฝึกสติว่ะ พวกมึงอะบ้าหรือเปล่ามึงอยู่ทางโลกไม่มีสติกันเลยนะ ใช้ชีวิตแบบไม่มีสติหรือไงต้องไปฝึกเอาเลยเหลือสติแหละ
ฝึก
ทำไมไม่ไปสอนเด็กคนในโรงพยาบาลบ้านะ ฮะ
คะ
ทำไมไม่ผู้ครูบาอาจารย์หลายใหญ่ทั้งหลายที่ว่าไม่มีสติทำไมไม่ไปสอนคนในโรงพยาบาลบ้า
อืม เขา
ไอคนมีสติสตางค์นี่มันก็โง่เนาะ
สบาย Yeah อืม
มันก็หลงเนาะไปเชื่อพวกนี้เนาะให้เขาจูงจมูกได้ คือไม่มองเห็นตัวเองผมพูดอยู่เปล่าเปล่าเปล่าโอ้พวกเธอจะหลงอะไรนักหนาวะ
Yeah.
สติมันก็อยู่กับเธอ นึกออกไหมฮะ
Yeah.
สัมมาทิฏฐิอะไรมรรคมีองค์แปดมันอยู่กับเธอหมดอ่ะพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ดีแล้วอ่ะ
แม่นจ้ะ
อาจารย์วิทย์มาขยายความต่ออยู่เนี่ย สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจศีลธรรมก็ประจำใจเรา
แม่นจ้ะ
อาจารย์ก็สอบบอกอยู่แล้วว่ามึงเห็นไหมกูพูดจาไม่เพราะนี่มึงเห็นไหมเนี่ยมึงพอใจหรือไม่พอใจนั่นแหละ มึงเห็นอารมณ์มึงไหมเนี่ย
ใช่
มึงให้เขาชักจูงจมูกให้เขายัดไอ้ความเชื่อใส่สมองล้างสมองเอ้ยทำบุญมากๆออกบวชเพียรมากๆปฏิบัติมากๆแล้วฝึกสติมากๆแล้วถึงจะมีปัญญาโอ้ยพวกมึงอ่ะถ้าไอ้คนพวกนี้ไม่มีคนอย่างพวกคุณอ่ะไปนั่งเฝ้ามันไปหลงเชื่อมันเนี่ย มันก็ ผมว่ามันก็คงจะบ้าตายไอ้พวกเนี้ยเพราะมันไม่ได้สอนคน
เยอะ ใช่ใช่
เนอะฟุ้งซ่าน
เยอะ แมนแมนจ้ะ
พวกเนี้ยไปนั่งเฝ้ามันเหมือนเป็นเทวดานั่นไปนั่งยกมือไหว้กราบกันเอ้ยไม่ว่าอีดาวอีอะไรนะไอ้ครูดาวครูเดิมนะเราต้องฝึกสติพวกนั้นไปนั่ง ไปได้อะไร
เยอะ
อาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยสอนดีมากไปนั่งจับเชือก
อืม
โอ้โหไปกระทืบเท้า พวกมึงเอาเวลาไปทำมาหากินแล้วฟังอาจารย์วิทย์
ใช่
ฟังให้มันเกิดความเห็นถูก
แมนจ้ะ
สัมมาทิฏฐิว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกเธอไปทำอะไรกันอยู่พวกเธอหลงกันทั้งหมดฟังอาจารย์วิทย์เนี่ย แล้วก็อย่าฟังไป อาจารย์วิทย์จะพูดจาแม่งยังไงก็ฟังไปว่า
อย่า อย่าแมนแมนจ้ะ
มันจะได้เห็นอารมณ์ตัวเองเห็นความพอใจไม่พอใจถ้าชอบมันก็เห็นความพอใจ
ใช่ ใช่ แมนจ้ะ
ถ้าไม่ชอบก็เห็นความไม่พอใจ
อืม เยอะ
นั่นแหละคือสติ สติคือการระลึกรู้ตัว
ใช่
ว่ากำลังพอใจไม่พอใจ ส่วนญาณที่มันมองเห็นเนี่ยเห็นอาการต่างๆเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
จ้ะ
มันต้องไปทำต้องไปเรียนรู้อะไรมันครบหมดแล้วเนี่ยความโกรธก็อยู่กับเรา ความไม่โกรธก็อยู่กับเราความดีใจ นึกออกไหมฮะความหิวความอิ่มอยู่กับเราหมดเลยอาจารย์วิทย์สอนชี้ให้เห็นทั้งหมด
แมน
แต่ไปยังไปกระทำไปจับเชือกไปฝึกสติไปฝึกการเคลื่อนไหวไปฝึกความรู้ตัวไปดูลมหายใจ พวกมึงอะฟังนะฟังปากออิสระนะ พวกมึงอะบ้า คุณเพนบอกเนี่ย ค่อยบ้ามาเยอะแล้วใช่ไหม
เออข่อยว่ามาหลายแล้ว
ลุงนครครับครับสวัสดีครับลุงนคร
ว่ามาหลายแล้วอันนี้นะ
นั่นแหละบ้าบ้า
ทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยาก
โอเค คุณบัว บอกว่า บ้า
บ้า มีแต่คนบ้าได้ไปทำ
ไปทรมานตัวเองที่บ้านกับ
เออ
ไม่ไปดูแล
เออ
โน่นไปนั่งฟังเขาไปจับเชือกไปดูลมหายใจ ไปนั่งดูอยู่วัดไปออกไปบวชโอ้ยไปหอไปรวมตัวกันแล้วก็วุ่นวาย
คนถ้าเขามีสติเขาก็ต้องอยู่กับบ้านทำอะไรอะไรที่มันอยู่ในบ้านมันก็
ก็ฟังไปสิธรรมะ
ใช่ใช่
เออมันอยู่
ธรรมะอาจารย์วิทย์เนี่ยแม่งพูดแทงใจดำหมดเลย
แมน
พวกมึงจะไปหลงรู้อะไรกันบ้าอะไร
ไม่จำเป็นต้องเอาไปกอกกองกันอยู่นะ
นั่นไม่เห็นนะเดี๋ยวลุงนครนั่งฟังอยู่ ของแท้เนี่ยไปทำอะไร ให้เขาหลอกอยู่นั่นแหละ
ยะ
ไปหลอกไปนั่งฟังเขาให้เขาหลอก ไปทรมานตัวเองนั่นแหละไอ้พวกเนี้ยมันทรมานสัตว์เยอะ
อืม
มันก็เลยต้องเอาตัวเองไปทรมาน กรรมไง ทรมานสัตว์เยอะก็ไปคดโกงเขาเยอะก็เลยต้องไปเสียเงินให้กับพวกนี้
ยะ
ไปทำบุญสร้างโบสถ์วิหารสร้าง กองกฐินผ้าป่า ไปสร้างซื้อเชือกมา มีเงินไปซื้อเชือกมาแม่งมาจับ
ยะ
เห็นไหม แล้วก็มาฝึก เคลื่อนไหวกายพวกมึงอะไรเนี่ย
เคลื่อนไหวกาย
ทำความรู้สึกตัวสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยพวกมึงหลงกันหมดเลย ผมจะบอกไม่ได้อะไรหรอก ได้แต่ความเมื่อยล้า เอากายไปทำมึงจะได้อะไร รักษาไว้อยู่ในไอ้ตัวมโนนั่น พอสงบแล้วก็ไปรู้นู่นรู้นี่แล้วก็ดีใจได้เวทนาขึ้นมาหน่อยก็โอ้ยปฏิบัติดีวันจังเลยวันเนี้ย
ถ้าเหนื่อยล้าแล้วมีประโยชน์นะต้องไปทำสวน
แม่น
โอ้ยทำอะไรก็ได้อยู่ที่บ้านสติปัฏฐานสี่
นั่นแหละฝึกสตินั่นแหละคือฝึกสติ
มันไม่ต้องฝึกหรอก การทำอะไรที่เรามีสติสัมปชัญญะมันก็อยู่กับตัวเองอยู่แล้วใช่ไหม
แม่น ใช่ใช่ใช่
แล้วฟังอาจารย์วิทย์ก็ไปเสริมเลยนะ
โอ้เห็น perfect เลยยะ
หูฟังอาจารย์วิทย์มันอยู่กับตัวเองมันจะเห็นละเห็นตัวเองละ
แมน
ใช่ไงมือทำไปไง
ยะ
จะทำนู่นทำนี่เหมือนคุณบัวเนี่ยทำอาหารให้ผมกินหูฟังผมอะ
แมนจ้ะ ใช่ใช่
อยู่ๆก็เห็นตัวเอง สติตั้งมั่นขึ้นมาเฉยเลย
ใช่
เกิดสมาธิขึ้นมา
แมน
พอมันอยู่กับตัวเองมากๆมันสงบดิไม่เกิด
อืม
สมาธิขึ้นมามันก็หนุนกันทีนี้เอ้ารู้ตัวทั่วพร้อมไปหมดเลย
แมน
ทั้งๆที่ผมก็ด่าเปล่าๆนะ
ยะ
มันทำให้คนรู้ตัวได้ไง
ใช่
เอ้าก็คุณไม่ได้ไปเอาตัวตนไปทำอะไร
ใช่
คุณฟังแล้วคุณก็ทำนู่นทำนี่หูก็ฟังแล้วมันก็อยู่กับตัวเอง
แมน
พอมันเห็นนู่นเห็นนี่บ่อยๆมันก็ตื่นขึ้นมามันก็ตื่นรู้ตื่นตัวขึ้นมา เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณหลงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อยู่ตลอด
ใช่ใช่
มโนอยู่ตลอดมโนมันพาคุณไปท่องเที่ยวมันตัวหลงอยู่แล้วอ่ะ
แมน
ตัวนั้นมันพาเราหลงอยู่แล้วล่ะมันมีตัวตนอยู่แล้วเราเป็นตัวนั้นหมดเลยมโน
ใช่
การที่จะฟังอาจารย์วิทย์แล้วเกิดญาณ การเห็นตัวเองเกิดปัญญาที่แท้จริงเนี่ยสมาธิที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยกระแทกลงไปเนี่ย
อือฮึ
เกิดความสว่างอ่ะ
ยะ
นั่นแหละมันถึงจะทำลายมโนตัวที่มันหลงได้เพราะฉะนั้นมันแยกตรงนี้ไม่ออกกันหรอกมีแต่เอามโนไปสอนกันฝึกกัน
อ่า คนชอบอยู่ซื่อๆอยู่บ้านน่ะบ่มีประโยชน์
อืม อืม
ใช่
นอนอยากได้อย่างเดียว
อืม
บ่เฮ็ด
เออ
บ่เฮ็ดหยังน่ะ
เออ
crazy มากๆเลยพวกนี้
อืมอืม
เออ
อืมไปนั่งขี้ยังมีสติเลยฟังอาจารย์วิทย์ยังได้เลยบางคน
อย่า อย่า
เนี่ยผมพูดเล่นๆนะบางคนนั่งฟัง ผม
เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
นั่งขี้อยู่ฟังผมแล้วรู้ตัวขึ้นมาเฉยเลย
อย่า เอาบ่เว้าบ่งอง่ายๆเลยอาจารย์ข้อยเฮ็ดเบิดทุกอย่างเลย
รู้ รู้รู้
อาบน้ำข้อยก็ยังบ่ยอมไอ้เอาออกเลยที่หูอ่ะข้อยอาบน้ำเสย
รู้ ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ ก็เวลาขี้ก็รู้ว่าปวดขี้
เขาเรียกว่าสติปัฏฐานสี่นั่นแหละยืนเดินนอนนั่งมันอยู่กับเรา
ยะ แม่น
อาจารย์วิทย์พูด แทงไปถึงอารมณ์เลยแต่พวกเธอไม่สะกิดใจกันเองคิดว่าไปมโนเอาไง
ใช่ แม่น
คือไปตามมโนว่าเอ้ยทำไมต้องว่าคนอย่างนั้นทำไมต้องด่ากูด่ามึงอะกูไม่ได้ด่าใคร
อืม
มึงรับเอาก็เป็นมึงอะมึงไม่รับมันก็ผ่านไปมึงเห็นตัวเองไหมล่ะ ที่ทำคลิปออกอากาศไปเนี่ยกระแทกไปหมดแหละใครที่มันมีทิฏฐิมานะ
ยะ
มันไม่เห็นตัวเองมัน ก็ต่อต้านมันก็โกรธมันก็แค้น เห็นไหมถ้าใครมันฟังแล้วมันสะกิดใจตัวเองได้มันก็จะเห็นว่า ทำไม
ยะ
สอนธรรมะแปลกวะ
ยะ
ทำไมไม่เหมือนคนอื่นเขาแล้วก็สวนแล้วก็ไม่ต้องไปปฏิบัติก็จริงเนาะเนี่ยได้กลับมาทบทวนตัวเองเดี๋ยวมันก็ฉลาดเองแบบเนี้ย
ยะ
แต่
ให้ค่อยเว้าเรียกขอบัดนี้นะ
ไอ้บางคนเอา
อ่ะ
พวกเฮ็ดหยังบ่เป็นนั่นสันดานนั่นออกมามั่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้แล้วออกมา
เออ
ออกมาหยังเฮ็ดหยังก็ได้
เออ
ทุกอย่างอยู่ในบ้านหรือว่าอะไรก็ได้อย่านั่งกอดความคิดอยู่หั่น
เออ
สันดาน
<laughs> เออมันต้องจัดหนัก ถึงบอกว่าเนี่ย คนเราอะพอไปกอดความคิดก็หลงอยู่ในนั้นนะ
เออหลงอยู่ในความคิดน่ะโอ้
เออเลยไม่เห็นตัวเอง
นั่น
เลยไม่รู้ว่าอะไรมากระทบก็ไม่เห็นก็กอดความคิดไปกับความคิดไปกับอารมณ์
ได้ยินอะไรก็
แม่นจ้ะ
อืม
ปรุงแต่งไปแล้ว
มโนมันพาไปหมดเลย
เดี๋ยว
เออหลงได้ง่ายไงตรงเนี้ย โอเค คลิปนี้ ผมไม่กล้าถ่ายตัวเองเพราะว่าผมไม่ใส่กางเกงในตอนเนี้ย ยืนหำโดอยู่ โอเคครับ